สวัสดีครับ จากที่หายไปนานก็วันนี้ ผมก็จะมาทำน้ำพริกมะม่วงเบานะครับ ก็มีมะม่วงเบา หอมซอยนะครับ กะปิ พริกขี้หนู กระเทียม กุ้งแห้ง และก็น้ำตาลปึกนะครับ วิธีทำของเราก็คือ ซอยมะม่วงเบาก่อนนะครับ ใช้วิธีการสับนะครับ เพราะว่าเส้นจะหยาบบ้างละเอียดบ้าง ก็ยังมีอรรถรสในการรับประทานนะครับ จากนั้นก็ตำกุ้งแห้งที่แช่น้ำแล้วโขลกให้พอแหลก ใส่ พริกใส่กระเทียม แล้วก็นำกะปิย่างไฟใส่ไปด้วย ตำน้ำตาลปึกใส่ ให้มีรสหวานนะครับ จากนั้นก็นำเอา เส้นมะม่วงที่เราสับนั้นไปเคล้ากับ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ พอให้ มีความ เปรี้ยวหวานเค็ม พอเสร็จแล้วตักใส่ถ้วย โรยด้วยหอมซอยนะครับ ที่บ้านผมจะใส่หอมซอยด้วย และก็ทานกับผักสดนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับมะม่วงเบาสับนะครับ กุ้งแห้งตำพอแหลก และก็พริกกับ กระเทียมก็ตำแล้วนะครับ เราก็มาใส่กุ้งแห้ง ใส่กะปิ แล้วก็ใส่น้ำตาลปึกนะครับแล้ว ทำต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็นำส่วนต่างๆมาผสมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะปิ กุ้งแห้งป่น กระเทียม พริกสด น้ำตาลปึกนะครับ มาตำรวมกัน และเดี๋ยวผมจะนำ เอามะม่วงเบาผสมลงไปคลุกเคล้าพอให้ ผสมแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงก็ตามอัธยาศัยความชอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกมะม่วงเบาของผมนะครับ เตรียมพร้อมในการรับประทาน วันนี้ผมมีผักสดคือถั่วฝักยาว ถั่วพู แตงกวา และก็ขมิ้นขาวนะครับ เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ